เอาตราสารหนี้ในตอนสุดท้ายนะครับ จริงๆ part นี้เป็น part ที่ค่อนข้างยากนะครับ ผมก็จะไม่สอนหมดนะไม่อธิบายหมด อธิบายแค่บางอันก็คือเรื่องการประเมินมูลค่าเฉพาะบางส่วนนะครับ การประเมินมูลค่าเนื่องจากราคาตราสารหนี้หรือมูลค่าตราสารหนี้มันขึ้นขึ้นลงลงได้ตามปัจจัยคืออัตราดอกเบี้ย วิธีดูก็คือว่าอย่างยกตัวอย่างเรามีตราสารหนี้ 1,000 บาท เรารับคูปองอยู่ดี 5 บาท 5%เนี่ยแล้ววันดีคืนดีพรุ่งนี้อัตราดอกเบี้ยตลาดปรับตัวลดลงเหลือศูนย์แสดงว่าสิ่งที่เราถือเนี่ยจะมีค่าขึ้นมาทันที เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราถือคูปองไว้ 5%นะครับสมมติตรงนี้ 5%เนี่ยถ้าดอกเบี้ยตลาดปรับตัวลดลงเหลือศูนย์นะมูลค่าของเราเนี่ยจะเพิ่มขึ้นปี๊ดทันทีเลยนั่นคือของเราจะมีค่าขึ้นมา แต่ในขณะเดียวกันนะครับถ้าเราถือคูปองไว้ 5%ปรากฏว่าวันรุ่งขึ้นตื่นมาเนี่ยดอกเบี้ยในตลาดเป็น 15 แบบนี้ของที่เราซื้อมาเมื่อวานก็จะไม่มีใครอยากได้เลย แบบนั้นมูลค่าตราสารหนี้ก็จะต่ำกว่าพันใช่ไหมถ้าเราซื้อมาพันนะครับ ดอกเบี้ยลดมันจะกระโดดขึ้นมากกว่าพันแต่ถ้าเกิดว่าเราซื้อมาพันถ้าวันหนึ่งตลาดดอกเบี้ยตลาดปรับตัวเพิ่ม มูลค่าจะต่ำกว่าพันเพราะนั้นเวลาดูกราฟรูปนี้นะครับ ให้วาดรูปแบบนี้รอนะครับ วาดแกนตั้งคือมูลค่าตราสารหนี้ แกนนอนคือตัวแปรอื่นที่โจทย์บอกมาในกรณีนี้คืออัตราดอกเบี้ยตลาด แล้ววาดรูปโค้งอย่างนี้มา กรณีอัตราดอกเบี้ยเท่ากับ 5%เนี่ยเราจะมีมูลค่าที่ตราไว้ 1,000 บาท ถ้าอัตราดอกเบี้ยเพิ่มมากกว่า 5 มันจะวิ่งลง ถ้าน้อยกว่า 5 มันจะเพิ่มขึ้น สรุปนะครับตราสารหนี้มีความเป็นไปได้ 3 แบบก็คือหลังจากซื้อมาเนี่ยถ้าดอกเบี้ยมันปรับตัวลดลงน้อยกว่าคูปอง ราคามันจะแพงขึ้นเราเรียกว่าพรีเมียม แต่ถ้าดอกเบี้ยในตลาดมันยังเท่ากับคูปองเนี่ยราคามันจะเท่ากับพาร์ แต่ถ้าเกิดดอกเบี้ยมันมากกว่าคูปองเมื่อไหร่ปุ๊บราคามันจะถูกกว่าพันนะครับต่ำกว่าพัน แปลง่ายคืออัตราดอกเบี้ยตลาดเนี่ยกับมูลค่าตราสารหนี้มันสวนทางกันนะครับ แค่นี้พอนะ ก็คือดอกเบี้ยเพิ่มราคาตราสารหนี้ลด ดอกเบี้ยลดราคาตราสารหนี้เพิ่มเหมือนไม้กระดกข้างใดข้างหนึ่ง เวลาโจทย์มานะครับ เทคนิคการทำโจทย์จะมีแบบนี้นะครับ โจทย์จะบอกมาว่ามูลค่าที่ตราไว้ 1,000 บาทเนี่ยนะ เท่านี้แล้วบอกอัตราดอกเบี้ยหรือว่าบอกคูปองมาให้เรา ยกตัวอย่างเช่น 5%โจทย์บอกมา 5%ทีนี้โจทย์จะบอกตัวเลขหนึ่งมานะครับ ไม่ต้องไปสนใจนะฟังแล้วงงนะครับ บอก 5% มา โจทย์บอกตัวเลขอะไรไม่รู้เนี่ย ถ้าตัวเลขนั้นมันมากกว่าคูปอง คือมันอยู่ทางขวาของคูปองเนี่ย ตราสารหนี้จะต่ำกว่าพัน แต่ถ้าโจทย์บอกตัวเลขหนึ่งมาแล้วตัวเลขนั้นมันน้อยกว่าคูปอง นั่นแสดงว่ามูลค่าตราสารหนี้จะน้อยกว่าพันนะครับ แล้วสุดท้ายเนี่ยนะให้เราเช็คว่าเวลาเราซื้อเพราะอะไร ถ้าราคามากกว่ามูลค่าก็อย่าไปซื้อ แต่ถ้าราคาน้อยกว่ามูลค่าก็ควรซื้อ นั้น part นี้ผมขอพูดแค่นี้นะครับ ที่เหลือมันยากเกินไปก็ขอข้ามไปเลยแล้วกัน มาดูปัจจัยที่กระทบกับมูลค่าตรงนี้น่าถามนะครับ คือเวลาเรามีหุ้นปัจจัยที่กระทบแสดงถึงความเสี่ยงของมันคือเบต้า หุ้นเนี่ยบอกความเสี่ยงของไอตัวเบต้าบอกความเสี่ยงของหุ้นฉันใด ตัว duration บอกความเสี่ยงของตราสารหนี้ฉันนั้น เพราะนั้นความเสี่ยงของตราสารหนี้นะครับก็คืออัตราดอกเบี้ยขึ้นขึ้นลงลงจะมีผลต่อราคา เวลาดูว่าอัตราดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นเนี่ยราคาจะเปลี่ยนแปลงขนาดไหนให้ดูคำว่า duration นะครับ duration เป็นตัววัดความไหวตัวของการเปลี่ยนแปลงราคาตราสารหนี้นะครับ เมื่ออัตราดอกเบี้ยเปลี่ยนไป คล้ายๆกับที่เบต้าวัดนะครับ เบต้าจะวัดความไหวตัวของการเปลี่ยนแปลงราคาของหุ้นนะครับ เมื่อปัจจัยมหภาคมากระทบ อันนี้เหมือนกันนะครับ duration วัดความไหวตัวของการเปลี่ยนแปลงราคาตราสารหนี้ แต่ว่าเฉพาะเหตุเมื่ออัตราดอกเบี้ยในตลาดเปลี่ยนไป ให้เราท่องนิดนึงแล้วกันว่าตราสารที่มี duration สูงๆคล้ายๆเบต้าสูงมันจะขึ้นลงแรงเรียกมัน sensitive เวลามันขึ้นราคาก็จะขึ้นแรงลงก็จะลงแรง ส่วนตราสารหนี้ที่มี duration ต่ำๆราคาก็จะขึ้นลงไม่แรงก็คือ duration เป็นตัวบอกความรุนแรงว่ามันจะขึ้นแรงหรือลงแรงขนาดไหน โจทย์เคยถามลงลึกนิดนึงว่า duration มีความหมายว่าอะไรนะครับ duration มี 2 ความหมาย ความหมายแรกก็คือเป็นตัวชี้วัดความเสี่ยงก็คือตัวชี้วัดราคาตราสารหนี้ที่มันไหวตัวในเมื่อดอกเบี้ยเปลี่ยนไป ตัวที่ 2 ความหมายจริงๆของ duration เนี่ยมันหามาจากอายุเฉลี่ยตราสารหนี้สังเกตชื่อมันก็ได้นะครับ duration เป็นภาษาอังกฤษแปลว่าช่วงเวลา แปลว่าจริงๆแล้วอายุเฉลี่ยข้อสังเกตนะครับ การวัด duration เนี่ยโจทย์จะพูดคำพูดออกมายาวๆแบบนี้เลยนะ duration คืออายุเฉลี่ยตราสารหนี้ถ่วงน้ำหนักด้วยมูลค่าปัจจุบันกระแสเงินสดในแต่ละงวด ความยาวคานคืออายุคงเหลือ duration คือระยะทางทำให้จุดสมดุลอ่านแล้วงงแต่สังเกตดีๆ การวัด duration มีคำว่าความยาวคานนะครับจับแค่นี้ให้ได้นะครับ การวัด duration คือความยาวคาน เสร็จแล้ววัดแล้วเอาไปทำอะไร duration วัดแล้วเอาไปทำอะไร เอาไปใช้คำนวณราคาตราสารหนี้ที่เปลี่ยนไป แปลง่ายๆจำได้ใช่ไหมครับ ถ้า duration เยอะแปลว่าเปลี่ยนแปลงเยอะ duration น้อยเปลี่ยนแปลงน้อย เพราะนั้นเวลาใช้นะครับทำแบบนี้เขาจะดูดอกเบี้ยที่เปลี่ยนไป แล้วก็เอา duration มาคูณ สมมุติ duration สูงๆ อยากรู้ว่าถ้าดอกเบี้ยตลาดเปลี่ยนแปลงไปเท่านี้เปอร์เซ็นต์เนี่ย duration เท่ากับเท่านี้ ราคาตราสารหนี้จะเปลี่ยนไปกี่เปอร์เซ็นต์ ยกตัวอย่างนะครับ ดอกเบี้ยตลาดเปลี่ยนไป 1% duration ของมันเท่ากับ 1.75 เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดอกเบี้ยเปลี่ยนไป 1.75% ตราสารหนี้นี้จะมีราคาที่เปลี่ยนไป 1.75% ถ้าดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นตราสารหนี้ราคาลดลง ดอกเบี้ยลดลงตราสารหนี้เพิ่มขึ้นคล้ายๆกับฝั่งเมื่อกี้ สรุปก็คือว่าใช้ได้นะครับ กรณีนี้สูตรนี้ใช้ได้กรณีที่ duration กรณีที่การเปลี่ยนแปลงดอกเบี้ยเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงน้อยๆสูตรนี้ก็จะเอาอยู่นะครับ แต่กรณีที่ดอกเบี้ยมันเปลี่ยนแปลงมากๆมากๆเนี่ยนะ duration คนเดียวมันเอาไม่อยู่นะครับ มันต้องเอาเพื่อนของมันมาช่วย เพื่อนของมันชื่อ convexity ผมขอตั้งชื่อมันว่าไอตีแล้วกันนะไอตี duration เนี่ยนะมีเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงมากๆ เอาเพื่อนมันมาช่วยชื่อว่า convexity หรือไอตี เพราะนั้นจำไว้เลยง่ายๆว่า duration เนี่ยมีเพื่อนชื่อ convexity มีเพื่อนชื่อไอตี เพื่อนนั้นนะครับมีนิสัยอย่างหนึ่งคือเป็นคนคิดบวก ค่า convexity จะมีค่าเป็นบวกเสมอ และเพื่อนคนนั้นชอบทำสะพานโค้งด้วยไอตีเป็นค่าที่แสดงของถึงการปรับค่าความโค้งของเส้นโค้งตะกี้เนี่ยเส้นโค้งอันนี้นะครับ อันนี้ลึกไปหน่อยนะครับ ใช้ความจำอย่างเดียวเลย มาดูต่อมาปัจจัยที่กระทบกับ duration มีหลายอย่างนะครับ ผมอยากให้ท่องคาถาอันหนึ่งนะ ปัจจัยที่กระทบมีอยู่ตัวเดียวคือ อายุคงเหลือมาก duration มาก อายุมากดูมากจำอย่างนี้ก็ได้นะ อายุมาก duration มาก เพราะนั้นสังเกตดีๆนะครับ อายุมาก duration มาก duration มีเพื่อนชื่อไอตี เพราะฉะนั้นเนี่ย3คนนี้จะอยู่ด้วยกัน พอมีปัจจัยอื่นๆมาจะอยู่อีกฝั่งเลยท่องแบบนี้ก็ได้ครับ duration มาก อายุมาก duration มาก duration มีเพื่อนชื่อไอตีกอดคอกันตาย เพราะฉะนั้นเนี่ย3คนนี้จะอยู่ด้วยกัน ส่วนปัจจัยอื่นๆอยู่ฝั่งตรงข้าม นึกอะไรไม่ออกก็นึกภาพนี้นะครับ จะช่วยได้ว่าเราจะได้รู้ว่า เอ๊ะ ตกลงแล้วปัจจัยอื่นเพิ่มหรือลดเนี่ยมีผลอะไรกับ duration มีผลกับอายุคงเหลือ มีผลอะไรกับ convexity ทีนี้โจทย์จะให้เราประยุกต์นะครับ โจทย์หลักๆ มันจะถามอยู่เรื่องเดียวนะ ถามว่าตราสารหนี้ชนิดใดเนี่ยมีความเสี่ยงสูง นึกอะไรไม่ออกให้ตอบตราสารหนี้ประเภทนี้นะครับ ตราสารหนี้ที่มีอายุคงเหลือมากๆ จ่ายคูปองน้อยๆนะครับ นึกภาพตามนะ แก่ๆนะครับ แล้วก็จ่ายคูปองงกๆ นึกอะไรไม่ออกตอบตามนี้นะครับ อายุมากจ่ายคูปองต่ำๆ ตราสารที่มีลักษณะนี้เนี่ยนะครับ จะมีความเสี่ยงด้านราคาที่สูง ความเสี่ยงด้านราคาที่สูงนั่นคือเวลาดอกเบี้ยลดราคามันจะดีดขึ้นแรงนะครับ นี่คือตราสารที่มี ความเสี่ยงที่สูง หรือว่าความเสี่ยงด้านราคาที่สูง โจทย์เคยถามประมาณว่าถ้าผู้ลงทุนคาดว่าอัตราดอกเบี้ยลดต่ำลงเนี่ย ควรจะลงทุนในตราสารหนี้ลักษณะใด เวลาดอกเบี้ยลดสิ่งที่เกิดขึ้นคือราคาตราสารหนี้จะดีดขึ้นมาทันทีเลย เพราะนั้นถ้าอยากจะดีดให้มันดีดแรงๆ ก็ต้องเอาตราสารหนี้ที่มีลักษณะแก่ๆนะครับ อายุคงเหลือมาก แล้วก็จ่ายคูปองต่ำๆ นึกอะไรไม่ออกนะครับ หาไอ้ตัวแก่ๆ แล้วก็งกๆอันนี้ให้เจอนะ นี่คือบทที่ 11 ทั้งหมด